โดเมนเนมคือชื่อเว็บไซต์ที่ตั้งขึ้นเพื่อให้ง่ายต่อการจดจำและการนำไปใช้งาน ซึ่งเปรียบเสมือนที่อยู่ของเราบนโลกออนไลน์ โดยจะมีตำแหน่งอยู่ข้างหลังของ www นั่นเอง ประเภทของชื่อโดเมนแบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือ ชื่อโดเมนใช้ตัวอักษร ASCII character ซึ่งเป็นอักขระลาติน กับโดเมนใช้ตัวอักขระท้องถิ่นแบ่งออกเป็น 21 ภาษา 11 ประเทศ องค์ประกอบของชื่อโดเมน ในแต่ละชื่อโดเมนนั้นประกอบด้วยตัวอักษร 2 กลุ่มขึ้นไปคั่นด้วยจุด dot ซึ่งมีแต่ละส่วนเรียกว่าเป็นลำดับของโดเมน www.thnic.or.th ซึ่ง .th แสดงถึงโดเมนระดับบนสุดหมวดรหัสประเทศ .or แสดงถึงโดเมนระดับรอง thnic แสดงถึงโดเมนระดับ 3 www แสดงถึงสับโดเมน https แสดงถึงโปรโตคอล โดเมนระดับบนสุด Top Level Domain ยังแบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือ โดเมนระดับบนสุดหมวดทั่วไป Generic Top Level Domain หรือ GTLD โดเมนระดับบนสุดหมวดรหัสประเทศ Country Code Top Level Domain หรือ CCTLD โดเมนระดับบนสุดหมวดทั่วไป Generic Top Level Domain หรือ GTLD เป็นโดเมนที่มีส่วนประกอบทางด้านขวาสุดเสมอ แต่ละโดเมนประกอบไปด้วยตัวอักษรมากกว่า 2 ตัวขึ้นไป เช่น .com .net .org .info .shop โดเมนระดับบนสุดหมวดรหัสประเทศ Country Code Top Level Domain หรือ CCTLD เป็นชื่อสงวนไว้สำหรับประเทศโดยมี 2 ตัวอักษรขึ้นไป เช่น .th ประเทศไทย .jp ประเทศญี่ปุ่น .cn ประเทศจีน .kr ประเทศเกาหลี .uk ประเทศอังกฤษ โดเมน .th แบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ โดเมนลำดับที่ 2 ที่อยู่ภายใต้ชื่อโดเมน .th โดเมนลำดับที่ 3 ที่อยู่ภายใต้ชื่อโดเมน .th ชื่อโดเมน .th ระดับที่ 2 หรือโดเมนลำดับที่ 2 ภายใต้ .th .thsLD แบบไม่มีหมวดหมู่คั่นกลาง คือ ชื่อโดเมนที่มีคำลงท้ายด้วย .th โดยไม่ต้องมีหมวดหมู่ ดังตัวอย่าง อย่างชื่อโดเมน .th ระดับที่ 2 ที่อยู่ภายใต้ .th มีดังต่อไปนี้ apple.th as.th aa.th ชื่อโดเมน .th ระดับที่ 3 ภายใต้ .th ภายใต้โดเมนระดับที่ 2 ที่กำหนดไว้แล้ว 7 ประเภทดังนี้ .ac.th คือ สถาบันการศึกษา เช่น มหาวิทยาลัย โรงเรียน .or.th คือ องค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร .co.th คือบริษัทห้างร้านหรือหน่วยงานของเอกชน .go.th คือหน่วยงานของรัฐบาล .im.th คือ หน่วยงานทางการทหาร .in.th คือ เว็บไซต์ส่วนบุคคล จดโดเมนได้ที่ไหน สามารถจดได้ที่ www.thnic.co.th